จริงๆมันต้องมือเว้ยแต่อันดับแรก
กูก็ใช้มือ
มันต้องขิงก่อนนะ เช็ดมือก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์
ปิดอ่ะ
ปิดเสียงด้วย
เปิดแล้ว
ชะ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  Hi the fans Hi Thai fans โอโทโร่ อืม
ถ้ามันต้องได้เหรอ
อร่อย In my world ยัมมี่ เพิ่งไปตัดผมมานิดนึง แล้วก็ย้อมสีให้มันแบบว่าเข้มขึ้น นี่ สีเข้มขึ้น โอ้โห
โอ้โหหน้ามาน่ารักมาก
ทำไม เขามีอะไร อยากเอาเกี๊ยวมาง่ำอ่ะ
กัด
แต่ว่าแต่เขาไม่ให้เอาเข้าไง
ไม่อยากเอามาง่ำ
มามาแข่งกันเห่าไม่มามามาแข่งกันเห่า
ตัวข้างนอกอ่ะ อืม
อยากกินอันนี้อีกละอร่อย
หรือว่ามันไม่ใช่ทางเราแล้วเราจะต้อง แล้วเราจะต้อง แซบแซบวะ ไม่เล่นค่ะไม่ได้อยากเล่นน้ำอ่ะทุกคนเป็น
แค่เล่นกับใจก็พอแล้ว
เป็น เป็นวันนั้นของเดือนด้วยก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราว่าเราแก่แล้วหรือเปล่าไม่รู้
Hi guys.
แต่ว่า เรื่องเล่นน้ำไม่เป็นเรื่องของเด็กๆเหรอกระดุมเสื้อพี่ฟ้า แล้วไงคะ ให้ปลดอีกเม็ดหรืออะไร ไลฟ์ให้หายคิดถึงและให้เห็นหน้าค่าตากันแป๊บหนึ่ง จริงๆ เอ่อพี่ฟ้าเพิ่งไป ฉีดสกินผิวหน้ามาหน้ามันยังบวมอยู่ ก็เลยขออนุญาตใส่แว่นก่อน ช่วงนี้มันยังบวมอยู่ หน้าเหมือนคนยังไม่ตื่นอ่ะ คนไปเล่นน้ำกันเนาะคิดว่า ให้เห็นหน้ากันแป๊บนึง ไม่ได้ไลฟ์ไอจีนานแล้วด้วย สงกรานต์ปีนี้พี่ฟ้าไม่ได้เล่นน้ำเลยค่ะ มันขี้เกียจอ่ะเอาเท่าให้พูดตรงๆเลยนะ ถ้าไม่ใช่งานอะไรเงี้ยแล้วเราพี่ฟ้าเป็นคนที่
อุ้ยอันนั้นอะไรน่ากินจังเลย
ไม่สันทัดกับเพลง อีดีเอ็ม เท่าไหร่อ่ะจะสันทัดกับฮิปฮอปไปเลยหรือไม่ก็ โจ๊ะโจ๊ะไทยรีมิกอย่างเงี้ย อืม
ซายา
แล้วเวลาไปคือมันจะต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำแย่งกันกิน ดื่มมันก็อร่อยไม่ค่อยอร่อยเพราะมันเปียกน้ำอ่ะ get feel ปะ ยกเว้นถ้างานอ่ะเราโอเค แต่ถ้าไอ้ไปเที่ยวมันไม่ค่อย ไม่ค่อย feel เท่าไหร่ เป็นปอกุ้งอะไรเงี้ยนะ มันก็นานเหมือนกันนะที่เราจะไปคำต่อไปอะ
เออ มันขาดต่อ
เคยคิดอยากเป็นเชฟเหมือนกันนะเว้ย
ดอลลี่ขอรูปหมูส่งมาเลยรูปเธอฉัน
Love you too guys have a good day นะเดี๋ยวติดเพิ่มดีกว่าเพราะว่ามันอาจจะโป๊เกินไป
เธอสั่งอะไรอูนี่เหรอ
มีอูนิกับอะไรไม่รู้อะที่เป็น signature เขาอะ
มันอยากได้ทีเดียวอ่ะ ของเธอแน่ๆคำนี้มาแล้ว มาแล้ว
Thank you ค่ะ
อยากถ่ายภาพรวม แต่น่าจะนานกินเลย
ไม่ลงไม่รวมมาแล้วค่ะ อ๋อ แต่อะไรมันกรอบเกินอ่ะมึงแล้วมันเข้าร่องฟัน
ดอนได้ไปกี่คำแล้ว
ติดเลย
สองแล้วเหรอ
คิดถึงเหมือนกันนะคะ เห็นเมื่อวานไปร้านแม่มาเหรอ ไม่ได้ออกไปร้านอ่ะ อืม
ต่อไปต้องเป็นของฉันแน่ๆเลย
ปีนี้สิ ปีนี้ปรับแป้งไม่ฟ้าไม่ได้เพราะว่า
ใช่แล้ว
ทำหน้า อืม
รอดอลลี่ก่อน
อร่อยวะ
อร่อยอ่ะ ปากกินเลย ทัฟเฟิ
อืม
ลลมควันด้วยแก๊ส วิลเลียม
เฮ้ยพี่เต๋าไปเล่นน้ำไหนอ่ะ ไปเล่นน้ำที่ไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว แล้วมีอะไรด้วย เขียวๆนั่นไง เจ้าอะโวคาโด ฉันตื่นเต้น อะโวคาโดมาแล้ว ขอบคุณครับดอลลี่หมดแล้วเหรอ
ยัง มา
ขอมารวมหน่อยเดี๋ยว เข้ามา เข้ามานี่
แล้วกูกินไปแล้วอ่ะ
อ้าวไม่เหลือเลยเหรอ
ขิงก็ได้
ไอ้ห่า
เข้ามา
มึงหันเข้ามาแต่มึงหันกล้องให้ตัวเองคนเดียวเลยอะ
อืมอร่อยมาก
ชิมดิ ชิมชิม
อร่อยมาก
เออว่าไอแล้วเนี่
เฮ้ย
โอ
ย
้ เหลือแค่นี้
มันเป็นทัฟเฟิลปะ
อืมไม่ชอบเหรอ
อะโวคาโด
อร่อย
อร่อย
เป็นหอยเชลล์หอยอะไรไม่รู้อะ หอยขาว
เลือกเออคนละคำปะ
แต่เสร็จเราไปกินน้ำตำต่อนะ
เอาตำไทย
เรื่องจริง
ได้สองคำเลย
เหลืออีกแค่คนละคำเอง
ไม่มีแล้ว
เราเหลือคำหนึ่ง
ก็เหลืออีกแค่คนละคำ
มันไม่มีแล้ว
พี่ไปสองเราสาม
ของเราเหลือภาพรวม
เขาอะไรบ้างเลย
แล้วเหลือแซลมอนอะโวคาโด
อยากกินอันนี้อ่ะ มากิน อันนี้อร่อยเมื่อกี้แบบ
อันนี้อ่านว่าอะไรอะทำไม อะคาไม
จะอาคามิ
อะคามิเหรอ
อ๋อชิซุเกะอร่อย
เอาอีกแล้ว
อยากกินอะโวคาโดอีกอ่ะ
สั่งอันนี้เอาสั่งอะโวคาโดเพิ่มกับเออมันจะนานไหมอะ เต็มเลยอะ
ใจกูตำไทยแล้วอะ
อืมใจกูก็ไปตำเส้นเส้นตำเส้นเล็กแล้วอะใจกูอะตอนนี้
ใจกูตำไทยแล้ว
Hi guys.
โอ้ยตอแหลตอแหลมากอย่าทำอย่างนั้น อ๋อกูรู้ว่ามึงไฮไกลกับเชฟ
แล้วมึงพูดตัวเลย Magandang gabi. Hola, ciao. สวัส
ทำไมวันนั้นพี่ฟ้าไม่ไปจับใบแดง ใบดำใบแดง
ใช่ไทยเหรอไทยแท้เหรอ
นี่คือเลขมงคลเลยนะ ฮะ
อยากกินด้วยมันนานมากเลยอะ กว่าจะได้คำ
เราจะมีโอกาสได้กินอีกสักชิ้นหนึ่งอร่อยเนาะ
กว่าจะได้คำหนึ่งคือนานมาก
พี่คะ
Who is your beautiful sister?
ถ้าสั่งอีกได้ไหมถ้าสั่งอีกจะนานไหม ต่อได้เลยใช่ไหมคะ
อ่านไม่เอาเนี่ยคำอันเนี้ย
เอา อา
พี่ฟ้ากับพี่ฟ้าไปเล่นสงกรานต์ที่ไหน
เอาอาคามิชิซูเกะค่ะ
พี่ยังไม่ได้ไปเลยค่ะน่าจะเป็น
แล้วก็ที่มันเป็นทัฟเฟิลเห็ด
ป้าแดดป้าแดดก็ไม่น่าจะได้ไปแล้วค่ะ
อะไรนะ ที่เป็นอะโวคาโดอะค่ะ
พี่ปายเปิดแอร์หน่อย
ไปแค่อี ดี เอ็ม
ใช
กลับมาก็บ่นหูชึงเลย
่ ใช่ค่ะ ใช่
อาบุรีโฮตาเตะทัฟเฟิลหนึ่งแล้วก็อาคามิซึเกะหนึ่ง
อิงไม่ได้เอาใช่ไหมพี่เอาคนเดียวใช่ปะ
นี่ไงคะ
เมื่อเธอเธอไม่เอาของฉันใช่ไหม
ไม่เอาฉันเอาแค่นี้
โอเคเอาแค่หนึ่งกับหนึ่งค่ะ
ของคุณลูกค้าใช่ไหมคะ เปิดแอร์เราจะเอา
หน้าบวมจริงนะ
ไม่เอาแต่งเลย
ฮะ
แต่งมาเลย
ไม่เอา
ที่มีคู่กันอะ
ไม่เป็นไรพี่รับแต่พี่เลย
ไม่เอาแต่งมาเลยมึงแต่งของมึงมาเลย
เออพี่
เดี๋ยวผิด หวังแค่กูมานั่ง
Can you teach me Thai
ล้มอีก
ไม่เอาจะเอาไปเลย
word? อร่อยมาก
เกียดยังไม่มีคิวแต่งรูปเอาไปเลยได้
อร่อยมาก
อาจจะเอาวิดีโอก็ได้
This meaning yummy.
แล้วส่งมา ก็แอร์มาแล้วนี่
เดี๋ยวกินโชว์อีกคำหนึ่ง เหมือนจะเป็นไข้อ่ะ พอฝนมันตกอ่ะ แล้วมันแบบ เขาเรียกอะไรนะ
เธอสามารถกินก้อนนี้ได้ทั้งก้อนเลยปะให้หมื่นหนึ่ง
ร้อนร้อน วาซาบิ
กูเอาไม่ต้องให้ด้วย สองร้อยกินเลยได้เลยสบายมากระดับกูกูกินเยอะมาก
<laughs> จริงเหรอ เลยเหรอจะบ้า
มึงกูกินนะกูชอบกินบ่อยมาก
ทั้งก้อนเลยนะ
อืมกูใส่ประจำตอนที่นั้นในตู้เย็นนั้นที่มันจะมีอ่ะกูชอบเอามากินเล่น
บ้า กูพูดจริงปะ
จริง
ไหนมึงกินดิ
วันนี้มาทำสีผมเพราะ
ได้เนี่ยเธอ
แป๊บนึงนะ
ว่า ผมจริงพี่ฟ้ามันยาวเร็วใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมันมันออก
อ่ะ
เลยต้องมาย้อมทับ
คำนี้เลยนะทั้งคำเลยนะ
เดี๋ยวเราจะกลับไปถ่าย
ไม่
ฮะ
ซีรีส์แล้วเดี๋ยวมันเห็น มันจะดู ไม่สวย
ให้ดอลลี่กินทั้งคำ
ไม่ไม่กิน
อ้าว มึงนี่มันตัวต้นตีน จีใจเฮ้ยอะไรอ่ะดูดิน่ะ
พรุ่งนี้สลากออก ใช่ได้เลขได้เลขจากพ่อแก่มาละแต่ว่าไม่บอก
แดงๆอ่ะ
ป้าแดดให้หมื่นหนึ่งโอ้ย
พูดงั้นแหละ
สองร้อยมาพร้อมโอนตอนนี้
<laughs>
อย่าไปอย่าไปถึงกับ หนึ่งหมื่นเลย
ดูถูกมากนะจริงๆ
แล้วถูกไหม
ไม่โอเคอะก็ถูกแหละแต่ก็แบบเออดูถูกทำไมดูถูก
ในแว่นเห็นจอไลฟ์เนี่ย มาแล้ว คำต่อไปมาแล้ว เช็ดมือรอเลย
ทำนี้อร่อยมากเลย
อุ้ย สาหร่ายถูกปะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะไม่ได้เจอกันแบบ อยากเติมสวายอ่ะ เผื่อจะได้เจอกันก็ยี่สิบห้าเลยอ่ะนานเกิน ง่วง ฝนตกแล้วมันแบบง่วงอ่ะ เป็นเหมือนกันปะ ครูเก่งหวัดดีค่ะปีนี้ครูเก่งไปเล่นน้ำไหน อยากไปหาพี่ฟ้าใช่อยากเจอทุกคนเหมือนกันแต่ว่า
ไม่เห็นต้องแต่งอะไรเลยเนี่ย
ต้องเร่งถ่าย
ดีอยู่แล้ว
เบื่อเอาแล้วแต่เลย
แต่เดี๋ยวมันม
ฉันก็ไม่ได้แต่งเกินีไม่รู้สึกว่าจะแต่งอะไร
โปรเจกต์ Secret เพิ่มอีกโปรเจกต์หนึ่ง
สักพัก
ตัวยุบกันเลย
จะได้หยุดก็ได้หยุดช่วงนี้ละค่ะ แต่ก็ไม่ได้หยุดละ
สักพักตัวยุบ
หน้ากรอบชัด
มึงรู้ว่ามึงรู้ว่าสปีของกูจะหมดแล้วกูชอบลิปเค้กแต่แบบ
ไม่เคยแตะเลย
ก็เป็นคนเหมือนแบบสะใจที่มันขึ้นจมูกขึ้นตา
กระดุมมันเบะ
ใช่กระดุมมันเม็ดเล็ก
ทำไมนานจัง หน่อยอะ รู้สึกว่าเป็นปตดรอบนี้แล้วแบบ
หน่วง
ฮะ
หน่วง
ไม่ได้หน่วงแต่ว่ามัน มันทั้งซึมมันทั้งขี้หงุดหงิดมันทั้งแบบ
ไม่ปกติไม่เป็นก็ซึม
มันทั้งแบบ
ไม่เป็นไม่เป็นก็คุณกินง่ายอยู่แล้ว
มันซึมอ่ะ
ด่ามาเลยอยากด่าอะไรด่ามาเลย
มันซึมอ่ะ
ชิน
หรือว่ามันมีฝนมันเลยซึม
ไม่หรอก
Energy เรา drop
ฟิลเตอร์กระพริบทำไมอ่ะ
เราคิดไปเอง จริงๆแล้วเราแค่คิดไปเอง
Energy เรา drop
บวมอยู่เลยอ่ะดูดิ
ไม่บวมคิดไปเอง สวยอยู่แล้ว
มาแล้ว
อุ้ย
โอมิกูดโอมิกูด
เช็ดมือสามรอบ
โอมิกูดโอมิกูด
เอาไม่ถ่ายค่ะ
เราไม่อย่ามาแล้วขอนิดนึง คนคิด ขออนุญาตจำสามคน ขอคำหนึ่งเป็นบุญตาได้ปะ
ได้เดี๋ยวเหลือให้นะ
มึงไม่เหลือกูหรอกรู้ ดูดูดู ตัวป้อนเขาได้ปะ ขออนุญาตเติมชานะ
มันจะหก นั่น
อู้เป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นแบบ ซีฟู้ดอะ
มือก็จะกลับแบบว่า
อ๋อ
เจ็บมาก
เช็ดอยู่ตลอดเวลา ทุกคนค่ะพี่ฟ้าไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินต่อ คิดถึงทุกคนนะคะ Have a good day มีความสุขมากๆใน ช่วงวันหยุดนะคะ ไม่เห็นไหม